สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะมื้อนี้มาพ้อกัน กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะ พี่น้องหนาวจะหนาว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  นั่นแหละแต่นี่เลยดูมอพลีด หนาวก็เลยวันพ่อใหญ่เอาโทษทัดลงจักหน่อยนะเสียงมันดังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิบ่ค่อยได้ยินเสียงข่อยข่อยเสียงดังอยู่แล้วนะแต่ก็อยากให้ได้ยินชัดๆเนาะ มื้อนี้มีข่าวดีมาบอกจ้า พี่น้องอันนี้กินนั่น มีกะทิ เฮ็ดเป็นสั้นละ สรรหาเฮ็ด ก็เริ่มจักสิเป็นมีกะทิหรือมีหยังบุเนี่ย ขยันเพชรมันฝรั่งมาสำรองไว้มันฝรั่ง กินทั้งไทยทั้งลาวนี่ล่ะ ทั้งฝรั่งนี่ล่ะ มันจะถือกัน ใส่ได้อยู่ อาทิตย์เมื่อกี้พี่น้อง อันเป็นผับเนาะ ไปซื้อของแล้วก็ไปผับน้ำพะไย อัน ผับอยู่เมืองนี่ก็ทุกคนก็สามารถเข้าได้เนาะไปนั่งกินข้าวกินเหล้ากินสารพัดนี่แหละแน่นทุกคนก็ไป ข่อยก็ไปนั่งเนาะก็ไปนั่ง หมู่พะไยข่อยก็ไปนั่งโต๊ะข้างๆกันนะหมู่พะไย ข่อยก็เคยเห็นเขาอยู่แต่เขาก็บ่เคยคุยกับข่อยดอกแต่เขารู้จักซื้อข่อย ในฐานะที่ว่าก็เป็น เมียพ่อใหญ่ทุกคนก็รู้จักว่าเออคนนั้นซื้อนี่ซื้อนี่เมียคนนี้คนนี้ซื้อนี่ซื้อนี่นี่ แบบนี้ เขาก็เลยเขาไปนั่งเนาะ อันพ่อใหญ่เลยบอกว่าที่รัก เนี่ย โพเราก็ดื่มเบียร์สิงหานะ เขาเลยอ๋อเขาเลยตกใจอ๋อเหรอดื่มเบียร์สิงหาเหรอ เขาเตรียมตัวจะไปเที่ยวเมืองไทย อันที่ไปปีหน้าได้พี่น้องเตรียมตัวไว้แล้วดื่มหัดดื่มมัน สิงหาเบียร์ว่าซั่นเว้าเนี่ยเนี่ยเว้าดื่มเบียร์สิงหาเนี่ยนะ เพราะว่า ผับอยู่นี่มันมีมันแต่มันก็บ่ค่อยมีทุกผับเลยพี่น้องอยู่วันนั้นอยู่ผับวันเดอร์สปูนน่ะนะมันก็มีผับอัน มันจะมีเบียร์สิงหานำนะ นะ ขวดใหญ่เป็นดื่มขวดใหญ่เลยเด้ ดื่มขวดใหญ่มาตั้งสามสองสามขวดปุ่นนะ วันนี้ ขอยก็ทำเฮ็ดวิดีโอเนาะพ่อใหญ่ก็บอกว่า เมียฉันก็ทำวิดีโองานอย่างงี้งี้งั้น พ่อใหญ่ก็เริ่มสนใจได้พ่อใหญ่หมู่เพิ่นน่ะก็เริ่มสนใจเอองานอย่างงี้ เพิ่นก็ว่าไปเขาจะไปเที่ยวเมืองไทยซั่นสิ อันฉันอยากไปเที่ยวนั่น บ่ไปเที่ยวน้ำมันผับน้ำบาร์ดอก ฉันเฒ่าแล้วพุ่นนะเพิ่นน่ะ <coughs> เพิ่นน่ะเว้าจังซี่ ฉันไปเที่ยวน้ำปลาน้ำเขา ข้อยก็เลยแนะนำแล้วว่าเขาใหญ่เด้อ <laughs> ไปเขาใหญ่ <laughs> ไปเขาใหญ่เด้อนั่นน่ะจังสิได้ปลาได้เขาได้สัตว์ทุกชนิดเลยนั่นน่ะเขาใหญ่ บอกพร้อมได้ก่อยอยากไปมันบ่ บอกไปบอกมาเพิ่นก็เว้าถึงอัน หมู่เพิ่นอยู่อัน อยู่อันทางเหนือของอังกฤษอะนะโคโมทางพุ่นนะ เพิ่นว่า ทางเหนือทางใต้บ่บ่รู้ก็คิดว่าทางเหนือเนาะ แต่นี่ว่า about Como what east not what side east or south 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 England
Cornwall is southwest.
อ๋อ อืม ภาคใต้ ภาคใต้ภาคโคโมทางใต้ภาคใต้ตอน ภาค ภาคใต้กลางตอนใต้อะไรนั่นตอนนั้นเนี่ยนะ <laughs> มาอยู่ภาคใต้ นั่นแหละ โคโมทั้งภาคใต้เพิ่นเมียเพิ่นอะหมู่เพิ่นน่ะ มีเมียคนไทยเด้ ฮักกันดีดีฉันก็เลยเคยถามว่าเอ้าเธอคือไปเอาเมียมาคนไทยหมู่ก็บอกหมู่ก็เลยตอบแบบว่าต้องคิดว่าก็กูมักเนาะนั่นน่ะ กูมักกูก็เอาต้องเมียคนไทย ก็หมู่ก็อธิบายฟังได้บัดนี้ เมียคนไทยดูแลดีจังซี่จังซั่นซั่นซี่หมู่เพิ่นเคยมีเมียฝรั่ง แล้วก็ฝรั่งบ่ได้สนใจเพิ่น <coughs> อันนี้เขาก็สิบ่โทษผู้หญิงฝรั่งฝ่ายเดียวก็บ่ได้เนาะ ว่า ฝรั่งเมียฝรั่งบ่ได้สนใจเพิ่นซั่นซี่ เพราะเพิ่นเลิก เพิ่นเลยไปเอาเมียไปได้เมียไทยนี่ล่ะไปได้เมียไทยมา ก็อยู่นำกันจนฮอดซุมื้อนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยมาว่าว่า หันไปหันมาก็อยากได้คือกันได้บัดนี้หันอยากได้คือกัน ก็ว่าอ๋อเหรอ อันสรุปแล้วว่าอยากได้ว่าซั่นเถาะ สรุปแล้วว่าอยากได้หมู่พ่อใหญ่นี่แหละ ไปยามใดก็พ้อกันยามนั้นแต่ก็บ่เคยได้เว้ากันนะบ่เคยคุยกันแต่มื้อนี้ เมียทิศบางหันน่ะคุยกัน เลยว่าเนี่ยปีหน้าฉันจะไปเมืองไทยเด้อ ฉันจะไปเมืองไทยก็ก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นไปได้เธอก็ไปพร้อมฉันนี่แหละจะไปจะไปปีหน้าเดือนนั้นเดือนนี้ ก็บอกอ๋อเนี่ยฉันเมียนจะไปทั้งปีก่อนนั่นแหละ ฉันจะไปเที่ยวทั้งปีก่อนเดี๋ยวฉันก็จะได้ไป ก็เลยอ๋อก็สั่นกันแล้วไปอืม อัน บ่อยากได้ เมียเด็กน้อย แม่นบ่น้อ บ่อยากกันอยากกันมีก็บ่อยากได้เมียเด็กน้อย เพราะเคยมีแล้วเขาแล่นถิ่มเขาแล่นป่าเจ้าของ ข่อยก็บ้าน เราก็บ่ทันเฒ่าเด้อพี่น้องเราบ่ทันเฒ่านะ เราบ่ทันเฒ่าห้าสิบกว่า บ่ทันเฒ่าดอกนะ เดี๋ยวหมดรุ่นก็มีโอกาสขอสิถ่ายรูปมาให้พี่น้องได้เบิ่งว่า เราจังสี่จังสี่เราหุ่นจังสี่จังสี่เนาะ แล้วก็หุ่นผู้อ้วน บ่บ่อ้วนนะบ่ได้เป็นคนอ้วน บ่อยากได้เมียเด็กน้อยพุ่นน่ะเพิ่นอยากได้เมียตามมัน ชนบทพุ่นน่ะเออ ไปหาใส่น้องบัดนี้ อยากได้เมียตามชนบทบ้านเฮาเลยบ้านเฮานะ มันสิบอกฝรั่งได้บ่น้อคนบ้านชนบทก็ได้ เขาก็เลยว่าอืม ลองเบิ่งเนาะ อันผ่านไปผ่านมากับเธอบ่มีหมู่บ่อ้าว <laughs> ก็เลยว่าจ้าก่อนไปหาหมู่ใส่แล้วเนาะก่อนมีหมู่ก็มีแต่มีผัวหมดแล้ว <laughs> มีหมู่ก็มีแต่มีผัวหมดแล้วกัน จักสิว่าใส่เนาะจักสิหาให้จักสิหาให้ใส่ดอกว่านั่น เขาเป็นสร้างพี่น้องก็เป็นนั่นเขาเฮ็ดงานดีนะ อันซุ่มนี่แพงซุ่มเนี่ยค่าจ้างแพง พวกอัน ซ่อมมันนั่นนะพวกซ่อมหลังคาพวกซ่อมเทพี่น้องนี่นะค่าแรงแพงเลยนะ พวกนี้ก็มาซ่อมบ้านภายบ้านอือหือแต่ละบ้านต้องระวังเลยนะ ต้องดูดีๆว่า แพงมากพวกซ่อมเนี่ยพวกซ่อมหลังคานี่ บอก อันก็เลยบอกเขาก็เลยบอกว่า โอ้ย กระสันหลังคาบ้านก่อนก็บ่ค่อยดีโอ้เดี๋ยวฉันไปซ่อมให้นะโอ้ไม่โอ้ไม่เป็นไร <laughs> โอ้โอ้ไม่เป็นไรจ้ะ ก็บอกเลยนะนะหลังคาก็บ่ค่อยดีโอ้เดี๋ยวฉันจะไปซ่อมให้มัน คือสิอยากให้เฮาซอยหาเมียให้เนาะว่าซั่น เป็นหมู่กับพ่อใหญ่ ผู้ใดสนใจก็ ลอง แตกๆมาเอาเด้อพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวมันเริ่มก็จะให้มาเบิ่งก็จะให้เบิ่งหน้าแล้วบอกว่า อัน อันพูดเป็นไดเธอก็ให้ฉันเบิ่งรูปในเด้อเป็นไดนะแต่ก็ในวงเล็บว่าบ่อยากได้เด็กน้อย ในวงเล็บว่าไม่อยากได้เด็ก อย่างไรคนมีอายุแล้วอยากอยู่นำกันได้ตอนแรกเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อยากได้ดอกเพิ่นเฒ่าแล้วจังซี่เขาก็เลยบอกว่า เธอคือบันไปดูถูกตัวเจ้าของมาเจ้าของเฒ่าจังซี่เธอบ่ทันได้เฒ่านะ เกิดวันทางหน้า เธอเฒ่ากว่านี้ผู้ใดสิดูแลเธอ นะผู้ใดสิดูแลเธอ เธอสิบ่ต้องอันซอยเหลือเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างนะคือเธออยากไปดูอยู่เธออยากไปอยู่อยู่บ่บ้านแค่นะเธออยากไปอยู่บ่ บ่บ่อยากไป <laughs> นั่นล่ะ เธอก็ต้องหาเมียที่ว่าดูแลเธอได้ บอกไปว่ามักก็อยากได้คนไทยว่าคนไทยดูแลดีซั่นสิเขาก็เลยบอกว่าก็มันก็แล้วแต่ดอกเนาะ มันอยู่แล้วโตอัน สิให้แต่ว่าคนไทยดูแลดีเจ้าของเฮ็ดซัวปานใดก็ให้ดูแลดีมันก็บ่แม่น ก็เจ้าของดีนำเขาเขาก็ดีนำผู้หญิงไทยก็สิเป็นซั่นเขาก็บอกจั่งซี้แหล้วเนาะ เกิดอัน ผู้เจ้าดีนำหมู่ข่อยหมู่ข่อยก็ดีนำหมู่เจ้าบ่แม่นน่ะหมู่เจ้าบ่ดีนำหมู่ข่อยหมู่ข่อยก็สิดีอย่างเดียวมันก็บ่แม่นมันก็บ่ได้แฟร์กับหมู่ข่อยนะ ว่าจั่งซี้ หมู่เจ้าก็ต้องดีนำหมู่ข่อยนำบ่แม่นหมู่ข่อยดีนำกันเหลิงบ่แม่นเด้นะ นะ สมันเหยียบแต่ผู้ข่อยมันบ่เอาได้จังซั่นเขาก็ว่าก็ว่าจั่งซี้เลยนะอืม เธอก็ต้องให้เธอต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันบ่แม่นนะ ผู้หญิงไทยก็บ่แม่นว่า พอกันดีนำกับผู้เจ้าก็สิเหลิงซั่นสิ อันที่ว่าก็ว่าเขาดูแลสามีเขาก็ดูแลดีอยู่สามีเขาดูแล วัฒนธรรมเขา สามีดูแลเออดูแลสามีจังซี่นะ แต่ก็แล้วแต่แต่ละคนเขาก็มีการมีงานกับซอยกันเฮ็ดคือจังฝรั่งนี่ล่ะว่าจั่งซี้ แต่ก็ถามว่าก็ดูแลบอกก็ใส่ใจก็ใส่ใจนะทุกวิธีก้าวแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกัน ก็บางสิเนาะ บ่แม่นว่าหมู่เจ้าเฮ็ดโตสำมะเลเทเมาเฮ็ดโตอันบ่ดี สิให้แต่ผู้หญิงมาดูแลบ่แม่นเด้อจ้าก็วางสิเลยแล้วอืม เขาว่าเนี่ยก็ว่าถ้าเขาจมซั่นสิ นั่นแหละ มันก็ต้องให้ความแฟร์กับพวกเราด้วยพี่น้องเนาะ ให้ความแฟร์กับหมู่เฮาด้วย บ่แม่นว่าอยากได้ผู้หญิงไทยมาดูแลซั่นสิบ่ได้มาเป็นขี้ข้าเด้อ บ่ได้มาเป็นทาสเด้อบ่แม่นนั่นมาเฮ็ดกัน สารพัดสารเพก็ให้กันก็ก้มหน้าก้มตาอยู่นำเขาไป บ่แม่นเด้อจ้า ก็บอกเลย ผู้หญิงอันลางคนก็ได้โตนเนาะลางคนก็ถือว่ามีลูกมีเต้ามีหยังกันก็ ก็ต้องอยู่นำกันไปนะพี่น้องเนาะลางคนก็บ่ดีกัน บ่ดีนำเมียนะเลยโตนก็ก็เลยโตนอยู่นะ ก็ก็ต้องบอกว่าดักสิไว้เลยเนาะว่าเจ้าเกิดผู้เจ้าบ่ดีนำทุกคนมันก็สิดีเฮ็ดหยัง มีแต่หมู่ข่อยดีหมู่เจ้าหมู่เจ้าก็เฮ็ดโตบ่ดี ก็ซ้ำว่าหมู่เจ้าบ่ให้เกียรติหมู่ข่อยตัว นั่นแหละก็ผู้ใดสนใจก็ติดต่อคุยกันเองเนาะเดี๋ยวหมุนรุ่นคอยสิให้ เดี๋ยวหมุนรุ่นคอยสิให้เบิ่งว่าเป็นยังไง กับคนผู้ดีอยู่คนผู้ดี มีบ้านพร้อมจ้ามีบ้านเป็นของเจ้าของเองนะคะ มีบ้าน มีบ้านมีซองกันฝรั่งได้มีบ้านก็ถือว่าดีนะพี่น้อง บ่มีหนี้บ่มีสินพร้อม เพิ่นจ่ายหนี้จ่ายสินเรียบร้อยบ้านก็บ่มีหนี้บ่มนะ บ้าน บ่มี mortgage
Ooh, pardon me.
<laughs> เป็นไง นั่นแหละ
Should have ate your roast while they were hot, darling. They're not, not so good cold.
It's alright, good for me. นั่นแหละพี่น้องเพิ่น ก็
Wait, put it back in the oven if you, if you don't eat it.
Oh, it's alright.
I'll have them for my dinner tomorrow. Then.
พ่อใหญ่เพิ่นอันหมู่เพิ่นน่ะเนาะ ข้อยก็ ก็บ่ได้ อายที่สิเว้าเด้หมู่เจ้าบ่ดีนำข่อยทุกข่อยก็สิเรียกหมู่เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าก็ต้องดีนะบ่แม่นหมู่เจ้าบ่แม่นนั่นผู้หญิงไทยดีนำหมู่เจ้าก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน ให้กันกันก็บ่แม่นมาเป็นนั่นคนใช้เด้อ กันก็เป็นเมียบ่แม่นคนใช้นะก็ว่าจั่งซี้ บ่แม่นให้แต่ผู้ข่อยว่าทุกข่อยดูแลโอ้ยดูแลผัวดีซั่นซี้สิ ก็ดีดูแลดีอยู่แล้วกันผัวดีเนาะผู้ใดก็บ่อยากได้มีผัวหลายคนดอกอยากมีผัวเดียวเมียเดียวถึงสิยากสิจนอยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ ก็วางสิล่ะ อยากได้เมียไทยว่าซั่นโอ้เนาะสูไปหาไสได้ อยากได้น้ำชนบทว่าซั่น ไปสิไปเที่ยวป่าเที่ยวเขา อยากได้จังซั่นอยากไปได้จังอยู่จังซั่น เขาก็แนะนำบุญเด้อหมอง คันอยากไปป่าหลายๆกะพุ่นน่ะหมองเด็กน้อยติดถ้ำนั่นบ่เชียงรายน่ะ บอกเธอเธอได้เธอได้เบิ่งข่าวบ่ตอนนั้นที่บ้านเด็กน้อยติดถ้ำอยู่อั่นเชียงรายได้เบิ่งบ่ เบิ่งอยู่ นั่นละอันนั้นกับป่าคือกันป่าก็อย่างใหญ่เลย อีกอย่างหนึ่งก็แนะนำว่าเขาใหญ่นะคะไปเขาใหญ่ บอกเพิ่น นั่นแหละเพิ่นก็อยากได้เนาะยังได้ได้ คนเฮา เอาผู้หญิงไทยดูแล <coughs> โทษที่พี่น้องผู้หญิงไทยดูแลผัวดีสันสิ ก็ดูแลดีอยู่เกิดว่าจันเจ้าของบ่ดีนำผู้หญิงอ่ะผู้หญิงก็สิ สิมารับหูรับตาทนเป็นอย่างเดียว ทนทนก็เลยโตนก็บ่แม่นนะ ก็ก็ต้องเว้าไว้ก่อนบ่แม่นว่าเอากันมาคมมาขีมาเป็น ขี้ข้าบ่แม่นนะ กันว่าฮักกันก็ดูแลกันแบบธรรมดาผัวเมีย บ่แม่นเอากันมาเป็นขี้ข้าซั่นสิ เห็นกันบ่เว้าภาษาบ่รู้เลยหน่อยนี่กันก็ อดทน แต่ฝรั่งอันอังกฤษก็บ่ค่อยเป็นนั่งซั่นนะ น้อยนักสิเป็นนะพี่น้องน้อยนักนะแต่อิหยังก็สร้างก็ต้องบอกป้องกันไว้ก่อนว่าคนบ้านเฮาเนาะก็ต้องบอกป้องกันไว้ก่อน ว่า จั่งซั้นซี้นะแต่พ่อใหญ่นี่เราก็อยู่บ่ไกลจากข่อยดอก <laughs> อยู่บ่ไกลจากเฮียนอยู่บ่ไกลจากข่อยเราอยู่เขตบริเวณใกล้ๆกันกับข่อยนี่ล่ะหมู่พ่อใหญ่ ข่อยเคยเห็นไปข่อยไปผับแล้วก็เห็นเลาทุกเทื่อนั่นแหละแต่บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้คุยกันอาทิตย์ผ่านกันเลยคุยกัน ได้คุยกันนี่ล่ะก็ว่าอ๋อเหรอเนี่ยนะ อืม บ่หมู่เพิ่นน่ะหมู่เพิ่นน่ะมีเมียไทย เมียไทยก็ดูแลดีซั่นซี่ซี่ซี่ แม่นแล้วหมู่เจ้าดีนำผู้หญิงไทยเขาก็ดีนำน่ะ ผู้คนเฮากับผัวเมียก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันดีซึ่งกันและกันบ่แม่นน่ะผู้หนึงดีหัวปักหัวปำผู้หนึงก็บ่ใส่ใจมันก็บ่แม่นเด้พี่น้องเนาะว่าบ่ คันเฮารู้ทันเขาเขาก็บ่ค่อยเนี่ย คันเฮาบ่รู้ทันเขาแต่ว่าโอ้ยเมียกูคั่นอย่างงี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้จ้ะ คือพอตอนเจ้าของมาใหม่ๆบ่รู้อีโหน่นี่ติพี่แต่งแต่พ่อใหญ่แล้วบ่เป็นอีหยังซื่อๆ อืม แต่คันเขามักเฮาเขาก็บ่เป็นคือว่าแหละพี่น้องเฮาก็ แต่เฮาเฮาอั่น ระวังได้แต่บ่ต้องระแวงเนาะ แต่ว่าจะให้ข่อยว่าอั่นพ่อใหญ่นี่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่เขาก็บ่รู้ว่าเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีบ่ สิให้ว่าอั่น คนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีบ่ก็ก็บ่รู้คือกันบ่ ต่างคนต่างจิตต่างใจ นะขนาดว่าฮักกันอยู่ฮักกันมาสิบปีแล้วพอมา ตอนโทรคุยกันนะจีบกันนะโอ้ยคือจังสิฮักกันได้ดีแต่พอมาอยู่นำกันอีกอีกมาอยู่นำกันเป็นคู่ผัวตัวเมียก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง ก็สิแบบนึงนะคือนะคือต้องอยู่นำกันเป็นชีวิตที่ใจอีหลีแล้วก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ก็จะมีกระทบกระทั่งกันจักเล็กจักน้อยเป็นเรื่องธรรมดา คนละวัฒนธรรมกันคนละศาสนาวัฒนธรรมก็การเป็นอยู่มันแตกต่างกัน เราต้องมาจูนเข้าหากันปรับเข้าหากันข่อยเนี่ยบอกเลยนะข่อยปรับเครื่องนึงเจ้าก็ต้องปรับเครื่องนึงบ่แม่นนายข่อยก็ปรับผู้เดียวเจ้าบ่เคยปรับนำข่อยเลยสิดึงแต่ข่อยไปนำเจ้าข่อยก็บ่เอา ก็บอกไว้ก่อนนะนะก็บอกเว้ากันเว้าซี่ล่ะก็เว้าซี่ นี่แหละคุยกันจังซี่ล่ะ คุยมากะ อยากได้เมียไทยว่าซานหัดกินเบียร์เบียร์ช้างอ่ะเบียร์สิงหาคักๆนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็สิลงอันขวดเบียร์ลอยเบิ่ง <laughs> เราขวดเบียร์เราขวดเบียร์บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะมาเฮาบ่ได้ ไปโฆษณาให้เขาเพียงแต่ว่าเออเนาะเป็นสิ เบียร์สิงหาเราดื่มหัดดื่มไว้ หาเมียไทย ใครสนใจก็ เข้ามาเบิ่งเด้อว่าเป็นยังไงเนาะ อยากได้เมียไทยว่าซั่น <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้อง มันนี่มาบอกเรื่องฝรั่งอยากได้เมียไทย เคยติดต่อหาจะไปหาใส่เนาะบัดนี้อืม ถามมาเป็นเด็กงานดีเฮ็ดดีมีงานดีงานดีหลายนั่นน่ะ นั่นแหละโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ